สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายน้องพามาเบิ่งถนนตัดใหม่ที่มาจากบ้านยายน้องเนาะตรงไปสิเป็นไปเป็นอรัญประเทศแล้วก็ออกไปทางซ้ายมือนี่สิไปสระแก้ววัฒนาแล้วก็ออกไปขวามือนี่สิไปแหลมหนองเอียน แหลมหนองเอียนนี่ที่เพิ่นเฮ็ดถนนตัดใหม่ที่ว่า สิให้ รถสินค้าเข้าทาง เส้นหนองเอียนเนาะพี่น้องเนาะรถ พวกรถเทรลเลอร์รถสินค้าเพิ่นสิบ่ให้เข้าทางลงเกลือ ถ้าถนนเส้นทางนี้แล้วเพิ่นสิให้เข้าทางนี้แหละเดี๋ยวยายน้องสิพาไปเบิ่งตรงสี่แยกนั่นเนาะอันนี้คือ ทางนี้คือ นี่ทางนี้คือมาจากบ้านยายน้อง แล้วทางนี้คือ ตรงไปเป็นอรัญเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพาไปเบิ่งแยกตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ทางอันนี้มันตัดมาจากวัฒนาเลยเนาะพี่น้องออกจากวัฒนามาสักประมาณ สักพักหนึ่งอะ ยังบ่ฮอดบ้านทดหลวงหรอกมันก็สิ บ่ต้องเข้าอำเภออรัญเลยสิตัดมานี่เลย สิตัดมานี่แล้วก็ เส้นตรงไปนี้ทางเนี้ยสิไปอรัญประเทศแล้วทางนี้แหละ สิไป แหลมหนองเอียน แหลมหนองเอียน <laughs> เจอโอเคโอเค อันนี้เราสิไปทางแหลมหนองเอียนเนาะ โอ้ถ้าแล้วเรา คือแบบบ่ต้องเข้าไปอรัญเลยพี่น้อง รถสินค้าสิเข้าไปทะลุ พูนเลยทางแหลมหนองเอียนที่ยายน้องเคยไปท่ายที่ว่าติดกับ กัมพูชาเลยอ่ะ นี่แหละ แต่ว่าตอนเนี้ยเขายังบ่เปิดใจเนาะ แหละเดี๋ยวมือเดว่างๆยายน้องสิขับรถไปเลาะให้เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง ใหญ่โตมโหฬาร นี่ บัดนี้รถสินค้ามานี่หมดเด้อบัดนี้มาใกล้ๆบ้านยายน้องพี่หมดเลยมาจากกรุงเทพ ฝน กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกติดฝนอยู่อรัญเป็น2 ชั่วโมง ทั้งพายุทั้งฟ้าทั้งฝนเลยพี่ เบิ่งยายน้องไปซื้อของมาขาย มอเตอร์ไซค์คู่ใจเด้อพี่น้องพุ่น เปียกหมดเลยเดี๋ยวไปเบิ่งหมาน้อยยายน้องก่อนเนาะ จักเป็นจังไดบุ ห้องอีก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 เนี่ย นอนหลับอยู่นี่ ฝนตกแหงเนาะพี่น้องเนาะ ยายน้องก็ขังหมาไว้ไปซื้อของมาไว้ขาย กลับมาพุ่น เปียกมืด ยายน้องเปียกมืดเลย ว่าสิไปถ่ายขับรถไปถ่ายทางไปไอ้โคกสะแบงให้เบิ่ง คุณฝนนะ ตกแฮงทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมเลย ยายน้องก็เปียกหมดเลย ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมยายน้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายน้องนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม